เขาเองก็ทนไม่ไหวนะคะ กับการที่ต้องอยู่แบบเงียบๆแบบนี้ โดยที่ไม่ได้พูดคุยกับคุณเลย เขาเองก็รู้สึกเครียดนะคะ ทั้งๆที่พยายามจะทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะให้ลดความกังวลคิดถึงคุณนะคะ แต่เขาก็ทำไม่ได้ แล้วเขาก็รู้สึกได้เลยนะคะ ว่าคุณเนี่ยสำคัญกับเขามากๆ ก็อีตอนที่ช่วงคุณกับเขาไม่ได้คุยกัน เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ เขาคนนั้นที่พี่ไพ่สื่อถึงนะคะ เป็นใคร ใครนะคะที่คิดถึงคุณมากๆนะคะ ในช่วงที่แบบไม่ได้คุยกันเนาะ ทั้งๆที่เขาก็พยายามนะคะ ที่จะไม่นึกถึงคุณ แต่ก็อดที่จะ คิดถึงไม่ได้เลย เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ดื้อเงียบมากนะคะ เป็นคนที่ คือต้องบอกว่า คุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เดินหน้าถอยหลังกันหลายครั้งมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่ดื้อเงียบนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ มีคนเข้าหาเยอะ ทำงานเหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบคนนั้นคนนี้ก็จะเข้าหาเขา แล้วเขาก็เป็นคนที่อบอุ่นใส่ take care คุณกับเขามีปัญหากันเรื่องระยะทางด้วยนะคะ คือมองภายนอกเนี่ยเขาจะดูเหมือนแบบ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แล้วก็อารมณ์เหมือนแบบนิ่ง ต้องบอกว่าเขาคนนี้อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอีโก้สูงพอสมควร พลังงานที่หมอเปิดได้เนี่ย ต้องบอกว่า สัมผัสได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้คุณเองก็ปวดหัว move on ยังไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ทั้งๆที่คุณมีความรู้สึกว่าพอแล้ว คุณไม่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ คุณไม่อยากจะเหนื่อยกับปัญหาเดิมๆ คุณไม่อยากจะให้โอกาสเขา คุณอยากจะเดินออกมา เพราะว่า มันไม่ไหวกับความสัมพันธ์ แต่บังเอิญคุณเป็นคนที่ขี้สงสาร แล้วเวลาคุณรักใครคุณก็จะ move on เป็นวงกลมอะค่ะ เพราะกว่าจะเปิดใจได้ไม่ใช่ง่ายนะ ใครที่ได้คุณเป็นคนรักนะ หมอสัมผัสได้เลยว่าเขาโชคดีมากๆ เพราะคุณเป็นคนที่แบบสาย take care นะคะ และจุดอ่อนเลยอะขี้สงสาร แล้วตอนนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าปวดหัวมาก อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์คล้ายๆกับเขาแหละ แต่คุณก็ยังคือ มันอาจจะเป็น moment ที่เหมือนแบบสิ่งดีๆที่มีร่วมกันมันยังอยู่ในความรู้สึกของคุณเนาะ แล้วพลังงานของเขาในตอนนี้นะ เอาจริง เขาส่องคุณตลอดเลยอะ เขาส่องคุณฉ่ำเลย story เอยโพสเอยอะไร เขาส่องคุณตลอดอะเขาทำเหมือนไม่สนใจนะ ทำเหมือนไม่อยากจะพูดคุยกับคุณนะ นี่เลย แบบนี้เลยค่ะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ เขามีความรู้สึกว่า เขาปวดหัวมากอะกับสิ่งที่เกิดขึ้น ปวดกับความรู้สึกตัวเอง ปวดหัวกับการกระทำตัวเอง ปวดหัวกับการตัดสินใจของตัวเองว่าตอนเนี้ย เขาทำอะไรอยู่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอการที่เขานิ่งๆอยู่แบบนี้ เขารู้เลยนะคะว่า สุดท้ายแล้วเขาก็ยัง move on จากการคิดถึงคุณไม่ได้